สวัสดีค่ะ คือ วันนี้ครูพี่แมวจะ พอดีฝึกโยคะแล้วนั่งขัดสมาธิ ลักษณะ แบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้เส้นเส้นตรงนี้พลิกนะคะ เส้นตรงตรงเข่าเนี่ยพลิก แล้วก็พอดีทำแพลงก์ด้วยนะคะ ครูพี่แมวฝึกทำแพลงก์แล้วก็ เส้นก็เลยพลิกนะคะ ทีนี้ครูพี่แมวมีวิธีแก้นะคะ ครูพี่แมวจะใช้โฟมตัวนี้ กดบริเวณ อ่า so กดบริเวณนี้นะคะ กับตรงนี้นะคะ เส้นนี้ ซึ่งจะใช้เวลา ไม่นานนะคะ แล้วเส้นมันก็จะคลายนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเส้นพลิกเนี่ย บวกกับกล้ามเนื้อมันแข็ง เพราะว่าเรากำลังฝึกออกกำลังกายแพลงก์เพื่อลดหน้าท้องเนี่ย ถ้าถ้าเส้นมัน พลิกแล้วมันก็จะไป ปิดกั้น เลือดลมนะคะทำให้เลือดลมเดินไม่สะดวก เราก็จะมีอาการเลอหรือแบบว่า ขับถ่ายไม่สะดวก หรือเราอยากจะปล่อยผายลมเราก็จะผายลมไม่สะดวกนะคะ ทีนี้ครูพี่เราจะมีอุปกรณ์ โฟมโรลตัวนี้ ช่วยกดบริเวณนี้ แล้วก็กดบริเวณนี้ อีกไม่นานก็จะหายนะคะ แล้วก็กด รอบๆตรงนี้ เรามาดูกันนะคะ เป็นทิปเทคนิคที่ดีมากๆเลยค่ะ เราก็กด กดรอบๆเลยนะคะ กดค้างไว้แล้วก็ โยกขา แล้วก็ฝึกสูดลมหายใจเข้าออก สูดลมเข้า ค่อยๆผ่อนลมออก สูดลมเข้า ค่อยๆผ่อนลมออก สูดลมเข้า ค่อยๆผ่อนลมออก ทำห้าครั้งนะคะ จริงๆถ้าเราอยู่บ้านเราก็ทำได้มากกว่านั้น ทำจนกว่าจะหาย แต่นี่ครูพี่แมวโชว์ให้ดูนะคะ ว่าเราทำกันแบบนี้ เราก็เลย ห้าครั้ง นี่คือจุดที่กดตรงนี้ แล้วต่อไปก็เลื่อนนิดนึง ตรงนี้ กดค้างไว้ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ค้างไว้ สมมุติว่าครบห้าครั้งแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนไปรอบๆตรงลูกสะบ้าเนี่ย ตรงเหนือเข่าเนี่ย กดไว้ตรงนี้ สูดลมเข้า เข้า ผ่อนลมออก สูดลมเข้า ผ่อนลมออก สูดลมเข้า ผ่อนลมออก สูดลมเข้า ผ่อนลมออก ทำไปห้าครั้งนะคะ แล้วก็เลื่อน จุดนี้อีกนะคะ ถ้าจุดนี้มันยังตึงอยู่ เราก็ทำแบบนี้ ทีนี้เราก็จะยืดได้แล้ว มันก็หายเจ็บหายเคืองแล้ว ยืดได้แล้ว ยืดได้แล้ว สบายแล้ว พอดีเป็นเข่าเดียว แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งด้วย ค่ะ มันใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ โฟมโลตัวนี้ ค่ะ ครูพี่มานั่งได้แล้ว เพราะว่าเมื่อวานนั่งสมาธิท่านี้เนาะ ลืมไปว่าเข่าด้านนี้มีปัญหา เคยรับอุบัติเหตุ และเส้นมันพลิก ตอนสมัยขับมอเตอร์ไซค์ล้มที่ประเทศไทย ก็เลยนั่งอย่างนี้นานไปหน่อย ทีนี้พอมาเล่นท่าแพลงก์ แล้ว แล้วก็ท่าอย่างนี้ มันก็เลยเส้นพลิกเจ็บตรงนี้นิดนึง แล้วคราวนี้พอเส้นพลิกเนี่ยมันจะกั้นลมเราไว้ ทำให้แบบว่าเราอยากจะผายลมหรืออยากจะระบายอย่างเงี้ย มัน มันก็ไม่สะดวก ครูพี่หมอก็ใช้โฟมโลตัวนี้ช่วยได้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนท่านใดสนใจที่จะเรียน เรียน คอร์ส Healing by You นะคะ กับครูพี่แมวนะคะ ก็ inbox เข้ามานะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ นัดวันเวลาแล้วก็ ตกลงเรื่องค่าครูได้นะคะ ครูพี่แมวก็จะ ช่วยจุดนี้ได้นะคะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะ find helpful เนาะ ครูพี่แมวมีทิปเทคนิคในการที่จะจัดการ muscle หรือเส้นเอ็นเยอะ ก็อยากจะปล่อยไปนะคะ ก็ติดต่อเข้ามานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ